สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้เครื่องสูบน้ำ Honda รุ่น ดับเบิลยู บี ยี่สิบ เอ็กซ์ ที นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน นะ อ่าเหมือนเดิมนะครับ เปิดสวิตช์เปิดคันเร่ง เปิดโช้คแล้วก็ค่อยดึง อย่างนี้นะครับ นิ่มมาก สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจก็เดี๋ยวผมจะลงราคาไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ ใครที่สั่งสินค้าจากทาง หนึ่งหกแปด เทวกุลสำหรับเครื่องรุ่นนี้เดี๋ยวผมจะแถมน้ำมันให้หนึ่งขวด แล้วก็สำหรับท่านที่ลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ปุ๊บเนี่ยทางบริษัท Honda เขาจะส่งเสื้อสวยๆ ไปให้ท่านผู้ชมถึงบ้านเองเลยนะครับ ส่วนพวกอุปกรณ์ต่างๆ ถ้าใครอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็สอบถามผมได้ผมมีครบทุกอย่าง แล้วก็ครับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ